PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ สำคัญมาก ๆ ในวงการยาเรื่องน้ำสำหรับฉีดหรือ WFI ค่ะ
ครับผม
นี่คือน้ำที่ต้องเรียกว่าบริสุทธิ์ที่สุดแล้วนะคะ ใช้ในยาฉีด ยาปราศจากเชื้อต่างๆ เรามีข้อมูลเรื่องการผลิต การควบคุมคุณภาพน้ำตัวนี้อยู่ เป้าหมายวันนี้คืออยากจะเข้าใจว่า WFI เนี่ยมันต่างกับ Purified Water หรือ PW ยังไง แล้วก็ มีเทคโนโลยีอะไรบ้างในการผลิต แล้วก็เรื่องสำคัญคือการควบคุมพวกจุลินทรีย์ endotoxin นี่ทำกันยังไง
ครับ คือ WFI เนี่ยสำคัญมากจริง ๆ ครับ ถือเป็นหัวใจเลยนะสำหรับยาปราศจากเชื้อ เพราะความปลอดภัยผู้ป่วยเนี่ยขึ้นกับน้ำนี้เลย กระบวนการผลิตก็จะซับซ้อนกว่า ข้อกำหนดก็ เข้มกว่า PW ชัดเจนครับ โดยเฉพาะเรื่องสารก่อไข้หรือไพโรเจน พวก endotoxin แล้วก็เรื่องจุลชีววิทยาที่ต้องน้อยมากๆมาก
งั้นเราเริ่มตรงจุดต่างเลยนะคะ อะไรที่ทำให้ WFI ไม่เหมือน PW คะ จุดที่ชัดๆ เลยที่เห็นชัดๆ ก็เรื่อง endotoxin ใช่ไหมคะ ที่ WFI ต้องต่ำมากๆ อย่าง USP บอกว่าต้องน้อยกว่า 0.25 EUML
ใช่ครับสำคัญมาก
ซึ่งหน่วย EUML นี่คือไว้วัด endotoxin เนอะ แต่ PW นี่ไม่มีข้อกำหนดนี้เลย
ไม่มีครับ PW ไม่ได้กำหนดเรื่อง endotoxin ไว้
แล้วเรื่องจุลินทรีย์ WFI ก็ต้องต่ำมาก ๆ ไม่เกิน 10 CFU 100 ml เอง เทียบกับ PW ที่ยังยอมได้ถึง100
ถูกต้องครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ PW ก็อาจจะเหมือนน้ำดื่มขวดคุณภาพดี สะอาดปลอดภัย แต่ WFI นี่เทียบเหมือนน้ำเกลือฉีดเข้าเส้นเลยครับ คือต้องปราศจากเชื้อ ปราศจากสารก่อไข้แบบเด็ดขาด เพราะถ้าปนเปื้อนนิดเดียวอันตรายถึงชีวิตได้เลยครับ ความเข้มงวดมันต่างกันตรงนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ พอเทียบกับน้ำเกลือนี่เข้าใจเลยค่ะ ชัดเจนมาก แล้วเรื่องเทคโนโลยีการผลิตล่ะคะ วิธีหลักๆ ที่ใช้กันมานาน ที่แบบเป็นมาตรฐานในตำรายาสากลคืออะไรคะ
วิธีที่แบบว่าเป็นมาตรฐานหลักๆ เลยก็คือการกลั่นครับ distillation เพราะว่ามันกำจัดสิ่งปนเปื้อนได้ดีมาก โดยเฉพาะ endotoxin เนี่ยครับ คือโมเลกุลมันใหญ่ มันไม่ระเหยตามไอน้ำด้วย พอเราต้มน้ำเป็นไอแล้วควบแน่นกลับมา มันก็ถูกแยกออกไป
เข้าใจค่ะ แล้วเครื่องกลั่นนี่เหมือนเคยได้ยินว่ามีหลายแบบมี MES กับ VCS ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆที่นิยมก็มี 2 แบบครับ Multiple Effect Still หรือ MES อันนี้จะใช้ความร้อนเริ่มต้นทีเดียว แล้วเอาไอจากถังแรกไปต้มถังต่อไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆ ก็จะประหยัดพลังงาน เหมาะกับผลิตเยอะ
อ๋อ ค่ะค่ะ ใช้ความร้อนซ้ำๆ
ๆ ส่วนอีกแบบคือ Vapor Compression Still หรือ VCS อันนี้จะต้มน้ำเป็นไอ แล้วใช้คอมเพรสเซอร์อัดไอให้มันร้อนขึ้น แรงดันสูงขึ้น แล้วก็เอาไอร้อนเนี่ยกลับไปแลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำดิบอีกที เป็นวงจรไป แบบนี้ประหยัดพลังงานสูงมากครับ ไม่ต้องใช้ไอน้ำจากข้างนอกเลย ใช้ไฟฟ้าเป็นหลัก
อืม น่าสนใจเรื่องพลังงานนะคะ แต่เหมือนพักหลังๆนี่เริ่มมีวิธีอื่นที่ไม่ใช่การกลั่นแล้วด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือมาตรฐานสากลบางอัน อย่าง European Pharmacopoeia หรือ EP เนี่ย เริ่มเปิดให้ใช้เทคโนโลยีอื่นได้แล้ว เช่นใช้ reverse osmosis หรือ RO สองขั้นตอน ร่วมกับEDI Electrode Ionization หรือไม่ก็ UF Ultrafiltration มันก็สะท้อนว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเมมเบรนมันพัฒนาไปเยอะ จนเริ่มมั่นใจว่าควบคุมคุณภาพน้ำได้ตามมาตรฐาน อาจจะประหยัดพลังงานกว่า หรือยืดหยุ่นกว่า แต่แน่นอนว่าต้องมีการพิสูจน์ ตรวจสอบ หรือ validation เข้มงวดมาก ๆ ต้องให้แน่ใจว่าคุณภาพเท่ากัน หรือดีกว่าการกลั่น โดยเฉพาะการคุม endotoxin เนี่ยแหละครับ
แสดงว่าพวกเทคโนโลยี membrane อย่าง EDI กับ UF นี่ก็สำคัญมากในการกำจัดสิ่งปนเปื้อน มันทำงานต่างกันยังไงคะสองตัวนี้
EDI หรือ Electrodeionization เนี่ยเขาใช้ไฟฟ้ากับเรซินแลกเปลี่ยนไอออนครับเพื่อกำจัดไอออนต่างๆ ออกจากน้ำ ข้อดีคือไม่ต้องใช้สารเคมีมาล้างเรซินเหมือนเมื่อก่อน ส่วน UF หรือ Ultrafiltration อันนี้เป็นเมมเบรนที่รูพรุนละเอียดมากๆมากๆ ดักจับโมเลกุลใหญ่ ๆ ได้หมดเลยครับ อย่างโปรตีน ไวรัส แล้วก็ที่สำคัญคือ endotoxin ดักได้ดีมาก จำเป็นเลยสำหรับระบบที่ไม่ใช่การกลั่น
ประเด็นเรื่อง endotoxin นี้กลับมาอีกแล้วนะคะ แสดงว่าเป็นปัญหาหลักจริง ๆ ในการผลิต WFI
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญเลย เพราะจุลินทรีย์ต่างๆ เนี่ยมันอาจจะมาจากน้ำดิบ มาจากอากาศ ปนเปื้อนในระบบเราเอง พอมีอาหาร มีสภาวะเหมาะสม มันก็โต เกิดเป็นแผ่นฟิล์มเหนียวๆ ที่เรียกว่าไบโอฟิล์ม เกาะตามท่อตามถัง แล้วทีนี้พอแบคทีเรียแกรมลบมันตาย ผนังเซลล์มันก็จะปล่อย endotoxin ออกมา ซึ่งไอ้เจ้าสารตัวนี้เนี่ย มันทนร้อนสูงมากครับกำจัดยากกว่าตัวเชื้อแบคทีเรียเองอีก
แล้วนอกจากการกลั่นหรือ UF ที่ว่ามา มีเทคนิคอื่นอีกไหมคะ ในการควบคุมหรือกำจัดมัน
การกลั่นกับ UF นี่คือตัวหลักในการกำจัดเลยครับ อาจจะมีตัวเสริมอย่าง activated carbon ช่วยดูดซับสารอินทรีย์ที่เป็นอาหารเชื้อโรค แต่ต้องระวังไม่ให้มันกลายเป็นที่สะสมเชื้อแทนนะครับ ส่วน DIED ก็ช่วยลดได้บ้าง แต่สิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กระบวนการทำน้ำให้สะอาดเลยก็คือการออกแบบระบบครับ
การออกแบบระบบสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ หมายถึงพวกท่อพวกถังอะไรแบบนี้เหรอคะ
สำคัญมากครับ คือเป็นการป้องกันตั้งแต่ต้นเลย ต้องออกแบบให้มีจุดอับ dead legs ให้น้อยที่สุด คือไม่ให้มีซอกหลืบที่น้ำเข้าไปนิ่งขังได้ ท่อต้องมีความลาดเอียง sloping พอ น้ำหยุดไหลต้องระบายออกได้หมด ไม่ให้มีน้ำค้าง รอยเชื่อมท่อต้องเรียบสนิท เขาจะใช้ orbital welding วัสดุก็สำคัญ ส่วนใหญ่เป็น stainless steel 316L ที่ขัดผิวเรียบเป็นพิเศษ electro polished เชื้อจะได้เกาะติดยาก แล้วก็ต้องมีระบบหมุนเวียนน้ำต่อเนื่อง continuous circulation ห้ามให้น้ำนิ่ง และส่วนใหญ่จะควบคุมอุณหภูมิให้สูงด้วยครับ อาจจะ 60-80 องศาเซลเซียส หรือสูงกว่านั้นในบางช่วงเพื่อฆ่าเชื้อหรือ sanitization อ๋อ แล้วก็ต้องมี vent filter ที่ถังเก็บด้วยครับ กันเชื้อจากอากาศข้างนอกเข้าไป
โห ฟังดูละเอียดทุกขั้นตอนจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการป้องกันนี่ดูจะเน้นมากๆ แล้วถ้าเป็นโรงงานผลิตยาชีววัตถุหรือไบโอเทคล่ะคะทำไม WFI ของเขาถึงต้องเข้มงวดเป็นพิเศษกว่าโรงงานยาทั่วไปอีกคะ
อ๋อ เพราะว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มชีววัตถุอย่างพวก วัคซีน แอนติบอดี โปรตีนบำบัดต่างๆ เนี่ยครับ มันไวต่อ endotoxin และสารปนเปื้อนทางชีวภาพอื่นๆ มากๆ ครับ คือถ้ามีการปนเปื้อนไปนิดเดียว อาจจะกระทบกับประสิทธิภาพยาหรือความปลอดภัยของผู้ป่วยได้รุนแรงเลย ดังนั้นการควบคุมสภาวะปลอดเชื้อ โดยเฉพาะการคุม biofilm เนี่ยสำคัญสุดๆ เขามักจะนิยมใช้ระบบหมุนเวียนน้ำร้อนอุณหภูมิสูงตลอดเวลาเลยครับ continuous hot water recirculation แล้วก็มีการตรวจคุณภาพน้ำที่ถี่และเข้มข้นกว่าปกติด้วยครับ
สรุปได้ว่า WFI นี่คือที่สุดของน้ำบริสุทธิ์ในวงการยาจริง ๆ นะคะ เป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับยาฉีด ยาปราศจากเชื้อ โดยเฉพาะพวกยาชีววัตถุที่ต้องการความปลอดภัยสูงสุดจริง ๆ
แบบที่ไม่ใช้การกลั่นกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นในบางมาตรฐานแล้วเนี่ย อะไรคือความท้าทายที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่า นวัตกรรมใหม่ๆ เหล่านี้จะส่งมอบ WFI ที่ปลอดภัยสูงสุดให้ผู้ป่วยได้สม่ำเสมอ เทียบเท่ากับความน่าเชื่อถือของการกลั่นที่เราใช้กันมานานมากๆแล้วได้จริง ๆ